เออกูหน้าหีมึงก็หน้าควาย กูดอกแล้วมึงไม่ดอกไง กูไปโยอะไร
ถ่ายไปถ่ายไป เดี๋ยวจัดการเองถ่ายไป
พี่แล้วจะเอามันไปด้วยไหม
ฮะ
จะเอามันไปด้วยไหม
ผมไม่เอามันไปหรอกเดี๋ยวให้ทางนั้นเขาจัดการเอง
ทางไหนครับ
ไอ้ทางอะไรก็ได้ไอ้สารยาน่ะ
อ๋อที่โรงพยาบาลน่ะเหรอ
ครับ เนี่ยดูที่มันควรไหม
โอ้โหพี่ทุกวันนะทุกวันทั้งวัน
เมื่อกี้ตบไปทีไม่สึกอีก เอาถ่ายถ่ายคลิปไว้ ถ่ายไว้
เบอร์
รู้ไปเถอะไปไปทำรถไปก็ไปเถอะไป
ไม่
ไปเถอะ
ไม่ปิดไปเลยปิดไปเลย ไม่เป็นไร
แล้วกูไม่ได้ยุ่งกับคนแถวนี้ข้อสำคัญ นี่คือความจริง แล้วกูด่าเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อหมาตัวไหน ไม่เคยขอมันแดก
เนี่ย อืม ว่าไป อ่าว่าไป พี่ครับ แล้วจะเอาเขาไปด้วยไหมครับ จะเอาเขาไปด้วยไหม
ไอ้เหี้ยไป ไปไกลไปไปเดินหน้าบ้านบ้าน แล้วพี่มาเอาของ
ไม่ แล้วกับเขาจะทำไงครับ จะกับเขาจะทำยังไง ให้เขาไม่ต้องอยู่ที่เนี่ยครับเอาไปรักษาได้ไหมครับ ไม่เวลาผมถามตำรวจเขาบอกว่าให้พี่ต้องยินยอมครับต้องมีญาติยินยอม เออแล้วผมจะติดต่อพี่ก็ติดต่อไม่ได้
ไปกูไม่อยู่กับมึงออกไป
เออ
ออกไป
กูเข้าบ้านมึงยัง ฮะ
เข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาบุกรุกเข้ามา
อ่ะเหยียบอ่ะ คุยอะไรอ่ะทำไมอ่ะ อ้าวเลย
เอาใครโดน
เฮ้ย
ได้คนก็ไปอยู่หน้าได้อยู่หน้าไหน
เอาเบอร์พี่ชายพี่ไป เบอร์พี่ชายพี่
ครับ
ศูนย์แปด
แป๊บนึง